ร้อนๆแบบนี้นะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยทุกคน วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลมอลล์และเราก็จะมาเต้นอยู่กลางนี้นะคะว่าใครอยากจะเต้นได้สวยกว่ากัน โอเค อ่ะเต้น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  เต้น
เฮ้ยชิคกี้พาย หิวแล้วว่าอยากเข้าไปในห้างร้อนด้วยอ่ะ
เหนื่อย ใช่ เราหิวมากเลยอะตอนเนี้ยไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
จริงด้วย เนี่ยเราเล่นกันร้อนๆแบบนี้นะ
ใช
มั่นร้อนมากเลยอะทุกคน เราเข้าไปข้างในเซ็นทรัลเฟส่ดีกว่า
ใช ไปหาอะไรกินดีกว่าเนาะ
ใช่ แล้วเราอะจะได้ตักแอร์เย็นๆใช่ โอ้ยเจ้า เราได้กลิ่นอะไรบางอย่างอะทุกคน
อุ้ยจริงด้วยอะกลิ่นหอมมากเลยอะ
ใช่ดมอีกทีนึงดมอีกทีนึงอุ้ย
คาราเมลชัดๆเลยอะ
ชิคกี้พายว่าชีส แล้วก็บาร์บีคิวเจ้า
นั่นน่ะสิ นี่เราตามกิน
อุ้ย
กลิ่นมันไปทางไหนอะ
ข้างบนแน่ๆเลย ขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว
เข้ามาแล้วชิคกี้พาย
โอ้ ยกลิ่นหอมมากอะพี่คะ
เอ๊ะเจ้าว่าเขาเขาจะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิเราตาม
อุ๊ยเราหิวแล้วว่าชิคกี้พาย
กลิ่นนี้ไปเลย เฮ้ย
ใช่
ชิคกี้พายเรา
กลิ่นแบบ
เฮ้ย นั่นหรือเปล่าป้ายเขียวๆ
ใช่
ใช่
อ่ะ
ไปไปเลย โอ้ เมนูเยอะมากเลยอะเนี่ยชิคกี้พายอยากกินอันเนี้ยไก่ซุปเปอร์ป๊อปอะนี่
ใช่ เอาใหญ่ๆเลยได้ไหมชิคกี้พายใหญ่ๆไปเลยอะ
อุ้ยเอาสองเซตเลยฮันน่า
เอาสองเส้นเลยเหรอได้ได้
พี่คะแล้วก็มันมีรสอะไรบ้างอะคะนี่ค่ะ
ชีสกับบาร์บีคิวแล้วก็มีคาราเมลมาใหม่นะคะ
อุ้ยงั้นชิคกี้พายเอาชีสบาร์บีคิวคาราเมลเอาทุกรสเลยค่ะแล้วก็อันนี้ด้วยอย่าลืมนะ combo ของชิคกี้พายโอ้
ใส่จัมโบ้
เอาทุกรสเลยนะคะ เอาจัมโบ้ค่ะ แล้วก็เอา large ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่ต้องห่วงหรอกชิคกี้พายเอาฮันน่ามาด้วย
หิวหิวหิว
ใช
อ่ะกินหมด
่
หิวหิวหิวทุกคนชิคกี้พายหิวจัดมากเลยอ่ะโอ้
เราหิวแล้วอะชิคกี้พาย
ชีส งั้นหนูสั่งอันนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
อุ้ยอุ้ยได้กลิ่นมาแล้วโอ้
อันนี้จะเป็นชีสค่ะ chili barbecue พิซซ่านะคะบาร์บีคิว sour cream แล้วก็อันนี้ทรัฟเฟิลนะคะ
ว้าวทุกคนดูนี่สิ น่าทานมากๆเลย
ใช่
เจ้าทำกลิ่นหอมสิ ว้าว
ตัวจะลอยตามชีสไปแล้วเนี่ย
โอเค ทุกคนคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะขอชิมอันนี้ก่อนนะคะ ได้กลิ่น chili barbecue เต็มๆ กรอบ อร่อยได้กลิ่น chili barbecue
เดี๋ยวเราลองชิมของเราบ้างนะ เดี๋ยวดมก่อน อุ๊ยกลิ่นเหมือนพิซซ่าเลยอะชิคกี้พาย
อุ้ย
พิซซ่าเจ้า อ้าว
งั้นเราขอชิมบ้างนะของเราอะ
โอ้ ว้าวอยากกินทรัฟเฟิลนะคะทุกคนคะดูสีหน้าของทรัฟเฟิลค่ะนี่เดี๋ยวชิคกี้พายชิมแล้วนะเจ้า
เรากินด้วย
ว้าว โอ้โหกลิ่นหอมมากอ่ะ กรอบนอกนุ่มใน
ใช่
เราว่านะอันเนี้ยต้องรสชีสดมสิคาเมล่าหอมไหม
ว้าว
เราขออันหนึ่งสิชิคกี้พาย
เราขอด้วยสิ เราจะชิมอันนี้แล้วนะ ดูสิ
รสอะไรอ่ะอันเนี้ย
อันนี้รส sour cream
อืม
ครีมจะออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึงด้วยนะคะ อร่อยเข้ากับไก่ได้พอดีเลยค่ะ
ใช่
นี่รสสุดท้ายแล้วนะ ให้พวกเธอทายว่ารสสุดท้ายรสอะไร
เราว่า อันนี้คือบาร์บีคิว
ใช่ไหม
ถูกต้อง อ่ะ พวกเธอปะกินด้วยกัน
นายลองชิมหน่อยหนึ่ง
สองสาม
สาม อ้าว
อร่อยมากเลย
นี่ชุด combo นะคะ
มาดูชีส
เต็มเต็มเลยอะชีสอะ
ว้าว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนอันนี้นะคะเป็นเซ็ต combo นะคะนี่สั่งหนึ่งชุดมันก็จะได้มาสองถ้วยแบบนี้นะคะนี่ค่ะทุกคนดูกันใกล้ๆเลยค่ะนี่นะคะมันก็จะมีไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายส์ค่ะชิคกี้พายเป็นคนที่ชอบกินชีสก็เลยนี่เขาจัดชีสมาให้เต็มมากเลยอะนี่นะคะทุกคน
ว้าว
อืม
จะดูของเรานะรู้สึกว่าจะเป็นรส sour cream
Sour cream
อร่อยมากอ่ะ
แล้วก็นี่ของเจ้านะ ของเจ้าเป็น chili barbecue ค่ะ
โอ้
ดูสิเขาใส่ผงให้แบบเต็มๆเลยนะชิคกี้พาย
ใช่ ว้าว Potato Corner อ่ะเขามีทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขาแล้วนะคะ สามารถที่จะเข้าไปเช็คสาขาใกล้บ้านคุณได้ที่ Facebook Potato Corner Thailand ค่ะ อู้ อืมฮันน่าอร่อยจังเลยเนาะ
ใช่
โหยแต่เราอิ่มแล้วอะ
ทำไมเธออิ่มเร็วจังเลยอ่ะ
ใช
ก็มันอิ่มแล้วอ่ะงั้นเรากลับก่อนนะ
ไม่ได้เราสองคนอ่ะยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
เธอ ใช
แต่เราอิ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะต้องเอาการบ้านไปส่งอาจารย์ที่โรงเรียนอยู่อ่ะ
่ งั้นก็ไปเลยเนาะเรากินกันสองคนก็ได้เนาะเรายังไม่อิ่มเลย
ใช่เธอไปสิ
ไม่เอา เรามาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันสิ
ก็เรายังไม่อิ่มนะพี่พายเนาะ
เธอทำไงอ่ะ
เธอสั่งเอาไปกินที่บ้านได้ไหมอ่ะ
เธอว่าไงอ่ะ สั่งไปกินที่บ้านไหม
ก็ได้สั่งเยอะๆนะชิคกี้พายกินที่บ้านน่ะ
เออสั่ง
เอาอย่างนี้แล้วกันฮันน่า
ทำไม เอาไงเหรอ
เราอ่ะ สั่ง combo กลับไปแข่งกันกินที่บ้าน
ได้เลย
แล้วคนที่แพ้ก็จะโดนสไลม์เทใส่หัว
แต่ว่าเราอ่ะต้องเอาการบ้านไปส่งอาจารย์ก่อนนะและเดี๋ยวเราจะกลับมาหาอีกท
ได้
โอเค
ี
ตอนนี้นะคะทุกคน
เลย
นี่หมดแล้ว เดี๋ยวชิคกี้พายกับฮาน่าจะไปสั่ง Potato Corner Combo ห้าสิบชุด เย้ ไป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 
กินกันชิคกี้
สวัสดีค่ะ ขอสั่ง combo นี่นะคะ ห้าสิบ ชุดกลับบ้านค่ะ
ห้าสิบชุด
ห้าสิบชุดค่ะ
อ่า
ค่ะรับเป็นรสชาติอะไรดีคะ
เอาทุกรสเลยค่ะ
ทุกรสค้ากันเลยนะคะห้า
ค่ะ
ค่ะ
สิบชาม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคฮาน่า
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ว้าวทุกคนไปไปกลับบ้านกัน โอเคค่ะ เรากลับมาแล้วนะคะแล้วเราก็ซื้อนี่ค่ะ
ใช่
Potato Corner ค่ะ ห้าสิบ ชุดด้วยกัน แล้วเราสองคน
จะมาแข่งขันกันค่ะใครกินได้เยอะที่สุดนะคะ
ก็จะเป็นผู้
ผู้ชนะ
ชนะ แล้วคนที่แพ้ก็จะโดนลาดด้วยส
ส ลาม
ไล ม์ทุกคนคะเชียร์ชิคกี้พายแฮชแท็กชิคกี้พายทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ
เชียร์ฮันน่าแฮชแท็กฮันน่าด้วยนะคะโอเค
โอเคชิคกี้พายจะไม่รอช้าแล้วนะคะ
ของฮันน่าหมดไปหนึ่งอันแล้วนะชิคกี้พาย
ฮาน่า
อะไร
ไปกี่อันแล้ววะ
เราหมดไปสามอันแล้วของเธอชิคกี้พาย
เราหมดไปสอ
เรานำหนึ่งนะชิคกี้พาย
ง โอ้ทุกคนเป็นไปไม่ได้หรอก ตอนเนี้ยทำเป็นเร่งนะ เดี๋ยวชิคกี้พายก็ชนะ
ไม่มีทางหรอกทุกคน
โอเคงั้นกินต่อแล้วนะ
ได้
แพ้คาเมล่าขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อย
ได้ได้
อะไรอ่ะ
งูช่วง
เธอเต้นเองอ่ะ
โหทุกคนชิคกี้พายอะชอบรสชีสมากที่สุด
แล้วเธอกินรสอะไรอะตอนนี้อะ
ทั้งชีสแล้วก็บาร์บีคิว
เหมือนเราเลยตอนนี้เราก็กินรสชีส
อร่อยมากเลย
ใช่ พายฉันชนะเธอแน่นอน
อืมทุกคนทุกคนคิดว่าใครจะชนะคะทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้บอกชิคกี้พายด้วยนะคะเชียร์ชิคกี้พายแฮชแท็กชิคกี้พายค่ะ
เชียร์ฮาน่าแฮชแท็กฮาน่านะคะ
โอ้ เมื่อไหร่เจ้าจะมานะ
นะ
ช่วยเตรียมสไลม์ให้ชิคกี้พายเทใส่หัวใครบางค
เหรอ
น
ฉันน่าก็เทหัวเธอแน่นอนเลย
โอ้ my god ทุกคนคะตอนนี้ชิคกี้พายอะเริ่มอิ่มแล้วว่ะฮันน่าเป็นไงมั่ง
ก็นิดหน่อยอะนะก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม
โอ้ แต่จริงด้วยค่ะทุกคนคะกินเท่าไหร่นะคะก็ไม่รู้สึกว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนเลยนะคะยิ่งอร่อยค่ะทุกคน
ใช่
ฮานาชิคกี้พาย
อะไร
เรามาแล้ว กินหมดหรือยังเนี่ย
ยังเลย
ขยับไปหน่อยสิ
เจ้านะมาถึงก็แย่งที่
ใช
เลย
โอ้
่
อะ
ยอันนี้รสอะไรอะ
กินนั่นนี่กินของเรา
ว้าวฮันน่าเหลือกี่กล่องเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ว้าว
ฮาน่า
อะไร
ชิคกี้พายงั้นพวกเธอกินแข่งกันต่อนะ
เธอไปไหนอ่ะ
เราอะจะไปทำสไลม์รอคนที่แพ้นะ
โอเค
โอเค
งั้นก็ไปเลย
ชิคกี้พาย เราอะกลัวเราแพ้จังเลยอะ
ทำไมอะ
ก็เธอกินเร็วอะ
ก็เธอมีพื้นที่ในการเก็บอาหารเยอะกว่าเราอะเธอต้องชนะแน่ๆแล้วทุกคนล่ะคะคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะคะในการกินแข่ง Potato Corner ในครั้งนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้โดนสไลม์
นี่เลยสองอันสุดท้ายต้องรีบแล้วว่าอ้าวดีกว่า เฮ้ยอันสุดท้ายอะ สองมากนะ
ฮันน่าโอ๊ย ว้าวทุกคนคำสุดท้าย อ้าว เราอะจะไม่รู้นะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
อะไร
เอาถ้วยมันนับเลย นี่นะคะของชิคกี้พายก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
จังเลยอ่ะต่อไปขอฮันน่านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ของฮันน่าล่ะคะ ยี่สิบสองยี่สิบสามว้าวทุกคนค่ะของชิคกี้พายยี่สิบเจ็ดนะคะของฮาน่ายี่สิบสาม
ยี่สิบสอง แพ้เหรอเนี่ยใช่
โอเค แล้วใครนะคะที่ยังไม่เคยกิน Potato Corner นะคะช้าไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีรสให้เราเลือกได้หลายรสชาติด้วยกันนะคะ แล้วก็ทุกคนชอบรสไหนก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ อย่าลืมไปลองแล้วก็ไปทานกันนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลงโทษพี่ฮาน่า เพราะว่าแข่งกินแล้วก็ใครแพ้ได้เทสไลม์ทุกคนดูนะคะเจ้าเอามาเลย three two one โอ้ยทุกคนดูฮันน่าสิ